นี่คือคะแนน สามสิบสอง เกมที่ผ่านในรอบ Super Weekend นะครับ ใน สี่สิบห้า เกมนะครับ Bigetron ครับยังคงนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ต่อไปครับ RRQ Athena Thailand ครับก็ตามมาเป็นอันดับที่ สอง ครับ King of Gamer Thailand ครับอยู่อันดับที่ สี่ และทีมไทยอีกทีมนึงครับ w i l d The Murder อยู่อันดับที่ สิบ ครับ และทีนี้เป็นเกมที่ สามสิบสาม นะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
คนละวงซ้ายบนฮะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับ วงซ้ายบนครับ คนที่อยู่ในวงตอนนี้คือยูดูแก๊งครับลาโคเบเรียครับ
ครับ
เอลโปโซ อาร์ คิว Athena ครับ โนโว เออมอนเตเนโวฮะขออภัยก็จะเป็นเมกาซามาแล้วฮะ
อ่าใช่ครับ
เมืองที่เราคุ้นเคยครับ
โอ้
ซานมาติน
เอาส่วน
ไม่รอดแล้วครับ อ่ะแล้วอาร์มโจจอนี้ไปน็อก
โอ้
ซี ซี พี เอาสิครับเข้าคืนแล้วอาร์มโจไปเก็บ ซี ซี พี ออกจากเกมไปครับ วอลดัตเดอะเมอร์เดอร์เริ่มแผลงฤทธิ์เอาคืนใส่ทีวันจากเกาหลีใต้ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเด้งซ้ายล่างเนี่ย เค โอ จี กับ อาร์ คิว สบายครับ แต่ว่าดัตจะเหนื่อย แล้วบีบกลางมาครับ
โอ้โห กลางล่างเลยนะ
ถูกต้องครับ
ตัดภาพมาตรงนี้บ้าง ไอ เอ็น ดี สเปรย์ขุนสามไปน็อกลายเซนคารถไปอีกคนหนึ่งครับโอ้โหลายเซนครับ บิ๊กเกตรอนเหลือได้แค่สองคนแล้วครับแบบนี้เพราะลายเซนไม่น่ารอดแล้วครับแล้วบอสซ่าโดนระเบิดเก็บไปแล้วเรียบร้อยเลย ดูครับบิ๊กเกตรอนและเอเลี่ยนครับวันนี้เริ่มต้นมาสามเกมดูเหมือนจะยังหาแต้มไม่เจอครับ แล้วโอ้โหดูฮะท่านผู้ชมตรงนี้ยังไม่ได้
เจอาร์เซโอ้แล้วบาก้าจังหวะนี้ไปเก็บเซเดลจากเกมไปแล้วนะครับแล้วเช่นเดียวกับมิสไซครับไปเก็บบาก้าน็อกไปเหมือนกันแล้วมิสไซเก็บบาก้าจากเกมไปแล้วระเบิดเข้าไปใน
ครับ
smoke ตรงนี้ของ จี เอ็กซ์ อาร์ เซล
ไม่ประมาทด้วยนะเช็คระเบิดก่อนแล้วไม่โดนครับแหม่ห่างไปก่อนฮะชาซินตรงนี้อารามิซาโดนปาระเบิดน็อกไปจากทุบเจ็ดและสแน็คไปปาระเบิดน็อกลักซี่ได้เหมือนกัน นิโยครับจาก ที เอส เอ็ม ครับโดนน็อกไปแล้วดูฮะสแน็คโดนเก็บจากเกมไปเลยจากซักซี่แล้วคอนเซปต์ไปน็อกเฮดช็อตใส่เอ็กซิสครับแล้วสแน็คปาระเบิดเก็บลักซี่ออกจากเกมไปดูเหมือนพิกตอนเหลือคนเดียวแล้ว
ครับ
แล้วดูสเลเยอร์ไปน็อกใส่แมคโครบอยได้เรียบร้อยไหมอย่างนี้
แล้วดูครับโดนอบเข้ามาครับแล้วมาซักซี่ลำบากแล้วมิสไซตายวงไปแล้วโดนกดมาของ
ซักซี่
สี่สองศูนย์ โอ พี ต้องนอนก่อนไม่ประมาทครับแล้วทีวันครับโอ้โหจบไปแล้วพี่อาร์ต
จบไปแล้ว
อ่ะแล้วกิวจอนี้ไปน็อกซีกอนของ ที เอส เอ็ม Entity ไปเหมือนกันแล้วเบียร์สิบเอ็ดครับจังหวะนี้น็อกอีกครั้งหนึ่งครับรู้สึกจะตกรถครับแล้วไมโครบอยโดนเก็บจากเกมไปแล้วมาวิจังหวะนี้ไปเก็บซีกอนจากเกมไปเหมือนกันแล้วล่างมาของซักซี่ซักซี่ลำบากซักซี่โดนลุมก็สู้ขาใจจะเดินหา
โอ้โห
smoke ก็ไม่รอดซักซี่โดนสเลเยอร์บิ๊กกตอนเลดเอเลียนจบแล้วครับ
เก็บแต้มไม่ได้อีกครั้งหนึ่งฮะบิกตรอนครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้แล้วหมออฟตามไปติดนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว เฉลี่ยเฉลี่ยไม่ได้แล้วนะฮะ
บวกไปยี่สิบ
ลามโจเนี่ยไปเก็บเบรกครับเก็บบ็อกซ์เกมมิ่งไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ โอ อาร์ หรือออเรล็อกครับเข้ามาแล้วครับตรงนี้ที่ เอาแล้วไอช็อตครับเฮดช็อตใส่หน้ายูดูแก๊งครับเป็นดรักนะครับแม่จาก เอ็ม ยี่สิบสี่ โอ้โหยังได้อยู่นะสไนเปอร์อย่าง เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้แล้ว RRQ Athena ยังไงบับเข้าหา RRQ Athena ครับท่านผู้ชมครับกลางวงตรงนี้ยังไงเลยครับบนภูเขา เฮ้ย ป้ายเหลืองๆเมื่อกี้แวบๆแล้วดูครับเมกาสตาร์กำลังจะขึ้นมาแล้วหลุยส์ไปน็อกใส่ทางด้านของแฮสเตอร์ได้ครับโนวากอตไลท์และพี่เมย์เป็นคิวของ จี ไนน์ ทันทีกัน
โนวาก็ไลท์ครับโดนออกไปแล้วครับพี่อาร์ตครับแล้วดูเขาอยู่ดูแกงไฮกลางมาจะกดใส่เมกาสตาร์ครับแล้วฟีโดอย่างนี้ไปเก็บคอนเซ็ปต์ออกจากเกมไปบ็อกซ์เกมมิ่งจบไปแล้วอันดับเก้าเหมือนกันแปดทีมยี่สิบแปดชีวิตครับวีซี่วีซี่กันเลยแล้ว King of Gamer ครับจบไปแล้วเหมือนกันครับโอ้
โอ้โห
น่าจะเป็นอันดับเก้านะ
ดูครับ
King of Gamer ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วแบบนี้ยังไงแล้วจัปเปอร์โผล่ขึ้นมาโดนเมกาสตาร์ครับเก็บ kill ไปแล้วเรียบร้อยฮะเวกซี่ครับได้ kill มายูดูแก๊งจบอันดับแปดไปแล้วเออร์นี่ double knock ไปใส่อาร์มโจแล้วได้ kill อาร์มโจไปเลยครับตัวนี้แล้วมาตินครับไปได้น็อกอยู่อยู่ไฮมาได้เหมือนกันแล้วอาร์จอนได้เก็บ kill สวักไป
จี ไนน์ on fire เหมือนกันนะท่านผู้ชมครับอยู่ high ground ตรงนี้แล้วยืนคู่กับเอิร์นนี่นะครับคนหนึ่งน็อกคนหนึ่งซ้ำมาตรงนี้ จี ไนน์ กับเอิร์นนี่
โอ้เอาเลยครับแบบนี้ห้า point มาจากแต้ม kill ตรงนี้แล้ว D ทู E ไปน็อกใส่ เจ ซี แซด แล้วเล็กซ์ครับไปน็อกคืน headshot ใส่กอร์ดาเหมือนกันและ จี ไนน์ ครับไปได้ kill จาก เจ ซี แซด แล้วตอนนี้และมาตินครับไปน็อก
อุ้ย
บี สิบเอ็ด คืนมาแล้วมาตินได้ kill บี สิบเอ็ด ไปเลย
เอาเลยครับแล้วเล็กซ์วันนี้ครับไปเก็บก็ได้จากเกมไปเหมือนกันแล้ว จี ไนน์ ได้แต้มจาก สี่สองศูนย์ โอ พี จี ไนน์ on fire ครับท่านผู้ชมครับแล้วดูครับ
เฮ้ย
high ground ตรงนี้ไปขออาคิวเทน่าแล้วมีมาตินของวาดันเดอร์มาเดอร์ใกล้ๆกันแล้วจีนายก็คูณสี่ระยะไกลไปใส่ดีไม่น็อกแล้ววีซี่ตรงนี้ไป
โอ้
headshot เทงกี้น็อกไปแล้วดูจีนายจีนายกดต่อจีนายกดต่อคูณสี่ติดใจจีนายต้องระวังทางอื่นด้วยแล้ว
ขออีกนิดเดียว
D ทู E อยู่ด้านล่างครับเนินต่ำมาแล้ววีซี่ตรงนี้ไปเก็บเทงกี้ออกจากเกม headshot ไป
โอ้โหเขาไม่ค่อยใช้ปืนคอนี่สเปรย์ยับยับมาตรงนี้ครับคูณสี่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ คูณสี่ยังโอ้โห
โอ้โห
โอ พี มากๆตอนนี้แล้วเออนี่เกือบน็อกเหมือนกัน
โอ้ โอ้โอ้ ใช่ครับเออนี่เจ็บหนักครับโดนยิงไล่ลงมาแล้วมาตินเนี่ยรอจังหวะรอฉกอยู่เหมือนกันครับวอร์ดันเดอะเมอร์เดอร์ดูครับแม่ทีมไทยของเรานี่ทำอันดับได้ดีแล้วนะตอนนี้เจ็ดทีมกับสิบหกชีวิต
ครับ
อ่าแล้วอาตอนครับโดนวีซี่เก็บไปแล้วครับ
อ่า
จี อาร์ เซลจบไปแล้วครับแล้ววีซี่ก็ตายวง
แหมเบสิเบตโดนฉกไปแล้วคนหนึ่งนะครับตอนนี้แล้วเมกาสตาร์จบอันดับหกไปแล้วครับ เหลือห้าทีมสุดท้ายครับ
แล้วดูตรงนี้ มาวี่ครับ มาวี่ของออเรนล็อกอีสปอร์ตด้านหน้ามีทีมซีเคจากมาเลเซียแล้วมาวี่ยิงสแปมเข้าไปในควันแต่โดนสวนมาจังหวะนี้ไอช็อตไปน็อกมาวี่ได้และไอช็อตไปน็อกกิล double knock ของไอช็อตไปและ D ทู E จังหวะนี้ไปเก็บคาโทสน็อกไปเหมือนกันและ จี ไนน์ จังหวะนี้ไปเก็บคาโทสซ้ำอย่างไวสำหรับ จี ไนน์ และสเกลจังหวะนี้ไปเก็บแมททอยน็อกไปเทรดน็อกกันมาและไอช็อตไปเก็บมาวี่ออกจากเกมไปไฟนี่เป็นของทีมซีเคมาเลเซียทั้งแก๊งฮะ
กำลังจะขึ้นมาเจอแล้วตรงนี้และ โอ อาร์ หรือ ออริล็อกครับจบไปแล้วนะฮะตอนนี้เหลือสามทีมสุดท้ายครับทีม Secret แมททอยน็อกอยู่และยูไฮเนี่ยได้แต้ม kill จาก โอ อาร์ เมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับ
เอาละครับแล้วมีมาตินเนี่ยรออยู่ด้วยนะครับวอร์ดเดอร์มันเดอร์เนี่ยมาตินรู้สึกจะปั๊มยาอยู่นอกวงครับพี่อาร์ตครับแล้ว high ground เป็น RRQ Athena จี ไนน์ D ทู E เอิร์นนี่แล้วมาตินขับรถ
เฮ้ย มอไซค์เหรอฮะ
เป็น buggy ครับพี่อาร์ตครับแล้วขับมาจอดแบบนี้แล้วสเปรย์ของ
โอ้
จี ไนน์ สเปรย์ของ จี ไนน์ มาเลยนี่เก็บมาตินออกจากเกมไป
สิบ kill จาก RRQ Athena ตอนนี้ครับแล้ววอร์ดเดอร์เบอร์เดอร์จบอันดับสามไปแล้วตอนนี้เหลือแค่สองทีมครับทีม Secret กับ RRQ Athena ครับ
เอาเลยครับมาดูกันครับ high ground กับด้านล่างครับ คือ RRQ นี่อยู่ high ground กว่าครับส่วนทีมซีเคอยู่ด้านล่าง
ทีม Secret มีครบสี่อ่ะ
เอาแล้วเปิดฉากมายิงกล่องของเอิร์นนี่เอิร์นนี่กดไปจังหวะนี้น็อกได้สวยงามน็อกอยู่ไฮไป
เอาเฮ้ย
first knock มาของเอิร์นนี่ครับแล้วนี่จะกดต่อเอิร์นนี่จะโดนส่วนน็อกมาของเล็กเขาคมกว่าครับโอ้โห
เฮ้ย คมจัดนะท่านผู้ชมเล็กช็อตนี้ครับยิงขึ้นมาจากด้านล่างครับ
เพียงสบตาครับเพียงแค่ยืนค้างนานไปนิดนึง
อืม ใช่ฮะแล้วมาแล้วไอช็อตซ้ายแมททอยด้านล่างไอช็อตแบบนี้ยังไงครับจะโดนรวบตึงหรือเปล่า RRQ Athena ครับ
แล้วจีนายแยกออกมาเล่นคนเดียวเอา D ทู อี กลับไปชุบเออร์นี่แล้วจีนายเข้ามาครองพื้นที่นอนเนียนหลังต้นไม้ไว้ครับแล้วดูว่า D ทู อี จะกลับมาชุบเออร์นี่ครับเขาก็จะชุบได้นะพี่อาร์ต
ใช่ฮะเขาชุบได้เหมือนกันแล้ว จี ไน จะอยู่ในจุดที่อยู่ในวงแล้วนะครับ
ถูกต้องครับแล้วแมททอยครับคานฉีกออกมาแมททอยคานฉีกออกมา คานออกมาตรงจุดที่มาตินโดนยิงครับแมททอย
ใช่ครับ
โอ
เหมือนมาสวมรอ้ยนะ
ดี ทู อี ขับรถขับรถมาแล้วแมททอยยิงใส่แล้วคุณปู่มาแมททอยเปิดเผยตำแหน่งแบบนี้เออร์นี่หายกากว่าเดี๋ยวต้องดูแมททอย
เอาแล้วฮะอุ้ยระเบิดระเบิดมาจากจีไน
โอ้ยระเบิด จากจีนายครับโอ้โหระเบิดเข้าหน้าแมททอยไปครับจีนายระเบิดอย่างแม่นนะท่านผู้ชม
นอนเงียบๆอยู่ครับเมื่อกี้นี้
ไปยิงไง
ระเบิดมายังไงไม่รู้
แต่ระเบิดสั่งตายได้ครับไม่น่าเชื่อครับจีนายครับแล้วจะเปิดระเบิดต่อแล้วจีนายลุกขึ้นมาจีนายลุกขึ้นมาโดนระเบิดไปนิดนึงเหมือนกันแมททอยพยายามจะคานกลับไปหาเพื่อนแล้วจีนายกำระเบิดอีกลูกหนึ่งกำระเบิดอีกลูกหนึ่งแล้วฟังเสียง
โอ้ออกซ้ายไปครับแล้วเขาชิดขวาไปชุบแมททอยแล้วครับ
โอ้โห แล้ววงฟ้ามันเดินมาแล้วเล็กคันระดมปาระเบิดขึ้น high ground ไปเหมือนกันแล้วตัวเองด้อมด้อมมองมองอยู่จังหวะนี้มีแปด smoke ไว้ทีมซีเคทหวังจะประชิดขึ้น high ground ครับตรงนี้
แมททอยลุกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับสี่คนเหมือนเดิมฮะทีมซีเครต
ทีมซีเคทตายยากมากนะล้มไปสองก็ยังดึงกลับมาได้นะครับ
ใช่ฮะ อืม
แล้วดูครับเล็กซ์แต่ตัวเปลี่ยนเนี่ยมันผมว่าเป็นเออร์นี่ที่อยู่ high ground นะ
จริงครับ
คือเออร์นี่ต้องต้อง cover เพื่อนให้ได้ทั้งหมดครับเดี๋ยวดูครับ
ถูกต้อง โอ้โหแล้วดูฮะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี่
โอ้บีบหัวใจครับเขาได้เปรียบตัวผู้เล่นเราครับสี่ต่อสามนะท่านผู้ชมครับยืนเป็นหน้ากระดานครับทีมซีเคทมาเลเซียส่วน RRQ Athena จากประเทศไทยเหลือแค่สามคนครับไล่ช็อตปาระเบิดไปไอช็อตปาระเบิดไปจีนายโดนระเบิดเจ็บหนักเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ D ทู อี ต้องต้องขยับเข้ามาหวังจะ cover จีนายดูครับ D ทู อี เล่น cover เพื่อน
แกลงทุนไม่ขยับนะ จี ไน เนี่ย เหมือนรอรับเต็มๆเหมือนกัน
แล้วเปิดฉากยิงมาจีนายน็อกไอช็อตแล้วครับเหลือสามต่อสามเท่ากันแล้วเออร์นี่เห็นทุกอย่างเออร์นี่เห็นทุกอย่างเออร์นี่หวังจะซ้ำศพนี้พีไฟเข้าไปในควัน reload นี่แล้วตัดกลับมาจีนายไปซ้ำได้เก็บไอช็อตไปเหลือสามต่อสามเท่ากันครับท่านผู้ชม
โอ้ เอาแล้วครับตอนนี้เร็กซ์ครับฉีกออกขวาไปพยายามเชียร์ชิดกำแพงขวาไว้นะครับแมททอยอยู่ด้านล่างสุดแล้วยูไฮไปเสริมเร็กซ์ครับตอนนี้
อู้ตำแหน่ง อาร์ คิว ดีกว่าอย่างชัดเจนครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทางขวานี้มันตันตรงโขดหินตรงนั้นฮะมันไปต่อไม่ได้ครับเอาเลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแชมป์นี้จะได้หรือเปล่าสำหรับ RRQ Athena หรือจะเป็นทีมซีเคทมาเลเซีย
ใช่ครับมาดูฮะ D ทู อี แล้วซ้ายมือจะขึ้นมาครับเร็กซ์ครับยังกล้าๆกลัวๆกันอยู่ D ทู อี ก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเกินไปครับ
แล้ว ดีทูอีดี
ฉีดเข้าไป
ทู อี โดนยิงมาเจ็บหนัก D ทู อี เจ็บหนักเออร์นี่ต้องช่วยเออร์นี่ยิงฟรีแล้วดีโดนกดมาจากแม่ทอยเออร์นี่มาจังหวะนี้หาไม่เจอ smoke มันบังแล้วจีนายขยับเข้ามาจีนายขยับเข้ามาจีนายฟังเสียงอยู่แล้ว D ทู อี เจ้านี้เก็บอยู่หายไปแล้วเออร์นี่ต้องเดินลงมาได้แล้วแม่ทอยไปน็อก D ทู อี ได้เหมือนกันแล้วนี่เข้ามาระยะประชิดแล้วจีนายไปน็อกแม่ทอยได้ครับแล้วเล็กซ์เล็กเจ้านี้ไปน็อกไอ้นี่
อ่า
one on one ครับจีนายกับเล็กซ์ฮะ
โอ้โห จี ไน ครับ แล้วสเปรย์เลยดอดไป อื้อหือทำ damage ได้เล็กน้อยตรงนี้
แล้วจีนายพยายามจะฟาร์มแหละครับหรือจะเปลี่ยนเกาะไม่แล้วครับจีนายพยายามดูอยู่แล้วเล็กซ์นอนเนียนอยู่แล้วตัวเอง first aid ซะหน่อยครับสำหรับเล็กแล้วจีนายตัดสินใจเดินไดเข้ามาหวังเอาไปหนึ่ง kill ก่อนแล้วเอาต้นไม้บังไว้จีนายดวลตัวต่อตัวกับเล็กซ์ท่านผู้ชมครับแล้วเล็กฉีกซ้ายออกมาจีนายวิวดูอยู่วิวดูอยู่แล้วยังไม่รีบครับจีนายแล้วเห็นตำแหน่งเขาเขานอนหลบอยู่ตรงนี้จีนายสำคัญแล้วพี่ออกมาชุดเดียวตรงนี้ red dot กดมาเรียบร้อยเป็นของจีนายครับ RRQ Athena
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
อันดับหนึ่ง RRQ Athena สามสิบสี่แต้มอันดับสองครับทีมซีเคทมาเลเซียยี่สิบสามแต้มอันดับสามวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์มาสวยเหมือนกันสิบสามแต้มอันดับสี่เมกาสตาร์สิบสองแต้มอันดับห้าทีม
ครับ
ไอ เอ็น ดี สิบสองแต้มอันดับหก Orange Locks Esport สิบแต้มนะครับอันดับเจ็ดครับ
ครับ
เจ อาร์ Cell เก้าแต้มอันดับแปด ยูดูแกงหกแต้ม
อันดับเก้าครับ Box Gaming ห้าแต้มครับ King of Gamer Club ห้าแต้มครับ U Level Up Esport สี่แต้มเท่ากันกับทีมอ่า ที วัน นะครับเป็นก็ตอนเลี่ยงครับสองแต้มเท่านั้นครับ
ครับ
แล้วคะแนนรวม สามสิบสาม เกมครับก็ทำให้ RRQ Athena ครับแซง Bigetron ขึ้นนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ได้ครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ King of Gamer ครับก็อยู่อันดับที่ ห้า ส่วน Waldart The Murder ครับก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ เก้า ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่เกมที่ สามสิบสี่ นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ